สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CRYPTO Monthly Report นะครับโดยบล. Trinity นะครับผมก็เราก็ห่างหายกันไปนานนะครับหมายถึงตัวผมก็ห่างหายไปนานนะครับ ส่วนรายการนี้ก็เหลือเป็นเดือนละครั้ง
ใช่แล้วค่ะ
ครับเราก็จะรวบรวมข่าวเด็ดนะครับในประจำเดือนกุมภาพันธ์มาให้ท่านทราบกันนะครับ ว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับพี่คิม
ค่ะ กับตัวของ D7 นะคะ เหรียญ Stablecoin ตัวแรกบนเครือข่าย Cardano ค่ะ ที่ได้มีการเปิดตัวบน Mainnet นะคะ ไปเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทีมงานนักพัฒนานะคะ เขาก็ได้มีการตั้งเป้าหมายค่ะ ให้ D7 เนี่ยเป็นเหรียญ Stablecoin ที่ตรึงอยู่กับดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนโดยเหรียญ ADA ค่ะ ซึ่ง ADA นะคะ ก็คือเป็นเหรียญประจำเครือข่ายของ Cardano ค่ะ ทางนี้นะคะ ทีมงานเนี่ยเขายังได้มีการวางแผนนะคะ ว่าจะมีแผนการในเรื่องของการเพิ่มสินทรัพย์อื่นๆนะคะ เป็นเงินทุนสำรองพร้อมกับ ADA อีกด้วยนะคะ เช่น Wrapper Bitcoin หรือว่า Wrapper Ethereum นั่นเองค่ะ ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีนะคะ เนื่องจากเป็นการอัปเกรดการชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีค่ะ เพื่อให้เป็นการยอมรับอย่างแพร่หลายในองค์กรนะคะ ที่ยังไม่ได้นำในเรื่องของโซลูชันการชำระเงินด้วยคริปโตมาใช้นั่นเองค่ะ แล้วก็การเปิดตัวด้วย ตัว D7 ในครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จสำหรับระบบนิเวศของ Cardano ค่ะ รวมไปถึงระบบนิเวศ DeFi นะคะ แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนชุมชนในฐานะโปรโตคอลแบบ Open Source นะคะ แบบ Decentralized ค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ ตัวเหรียญ D7 เนี่ยก็มีการเปิดให้เทรดนะคะ บน Bitrue WinSwap นะคะ แล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการ list ตัวเหรียญ D7 เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตค่ะ ซึ่งหลังจากเปิดตัวไป 24 ชั่วโมงนะคะ ราคาของD7 เนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นค่ะ แล้วก็ตัว total value lock เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 22% ด้วยค่ะ น้องมอน
ครับผมก็ต้องบอกว่าชื่อเท่มากเลยครับมีทั้งดีเจมีทั้งแรปเปอร์นะครับผม
ชื่อมันอาจจะดูแบบ hip hip ไหม
ฮิปฮิปใช้ได้เลยฮะ
เขาอาจจะได้ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจมาก็ได้นะ
ครับผมก็เราไปต่อที่ข่าวที่2นะครับทางด้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ MicroStrategy นะครับไม่มีแผนหยุดซื้อ Bitcoin นะครับแม้ในช่วงไตรมาส 4 ปี 2022 นะครับจะขาดทุนถึง 40,000 ล้านบาทครับผม ทาง MicroStrategy นะครับบริษัทที่ถือครอง Bitcoin มากที่สุดในโลกนะครับได้รายงานขาดทุนนะครับจากการด้อยค่าถือครอง Bitcoin นะครับเป็นจำนวนมหาศาลนะครับในตลอดปี 2022 ครับแต่บริษัทนะครับก็ยังคงยืนยันนะครับที่จะซื้อ Bitcoin ต่อไปโดยทาง MicroStrategy นะครับได้รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 22 นะครับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งพบว่าขาดทุนจากการด้อยค่าการถือ Bitcoin เกือบ 1.3 พันล้านดอลลาร์นะครับตั้งแต่ต้นปี 2022 ครับผม แม้ว่าจะมีการขาดทุนจากการลงทุนนะครับแต่เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางด้านคุณแอนดรูว์แคงนะครับก็ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของทาง MicroStrategy นะครับก็กล่าวว่าเราอาจจะพิจารณาการดำเนินการทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับที่อาจใช้ประโยชน์จากความผันผวนของราคา Bitcoin นะครับหรือความคลี่คลายนะของตลาดอื่นๆที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ Bitcoin ในระยะยาวของเราได้ครับทางด้าน Michael Saylor นะครับผู้ร่วมก่อตั้ง MicroStrategy นะครับก็กล่าวว่า บริษัทนะครับได้ประเมินผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นนะครับเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานที่แตกต่างกันจำนวนหนึ่งโดยกล่าวว่านะครับเกณฑ์มาตรฐานที่สำคัญที่สุดนะครับคือผลตอบแทนจากการลงทุนใน Bitcoin ครับ ก็ที่หลบที่ปลอดภัยที่แท้จริงนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับก็คือ Bitcoin ครับเพราะว่าสินทรัพย์ดังกล่าวนะครับเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเพียงชนิดเดียวนะครับที่ได้รับการยกย่องนะครับในระดับสากลนะครับและได้รับการยอมรับด้วยนะครับดังนั้นนะครับหากคุณเป็นนักลงทุน Bitcoin นะครับก็จะเป็นที่หลบภัยของคุณในเรื่องนี้ครับผม โดยคุณคางนะครับระบุว่านะครับทาง MicroStrategy นะครับถือครอง Bitcoin เป็นจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 132,500 Bitcoin ครับคิดเป็นมูลค่า 1.84 พันล้านดอลลาร์นะครับณวันที่ 31 ธันวาคม 2022 ครับผม โดยในจำนวน 14,890 Bitcoin นะครับถูกถือครองโดยตรงนะครับผ่านทางธุรกิจและส่วนที่เหลือนะครับก็ถืออยู่ในตัวของทาง MicroStrategy LLC ครับผม โดยรายได้รับรวมของ MicroStrategy นะครับในไตรมาส 4 ปี 2022 นะครับอยู่ที่ 132,600 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งก็เหนือกว่าการคาดการณ์ของทางด้าน Wall Street เลยครับพี่คิม
ก็เรียกได้ว่า MicroStrategy เนี่ยเขายังคงเป็นแฟนพันธุ์แท้เนาะแล้วก็เป็นแฟนตัวยงของ
อืม
Bitcoin นะคะไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือลงก็ทำการช้อนซื้ออย่างตลอดเลยค่ะ
ใช่ ครับผม
ค่ะเรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะกับ Ethereum ค่ะที่ตัวเลขของ Total Value Lock นะคะก็พุ่งทะลุ 7 ล้าน ETH เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยข้อมูลจาก DeFi Llama ค่ะก็พบว่าจำนวนเหรียญ Ethereum ที่ถูกล็อกไว้นะคะใน Liquid Stake Protocol เนี่ยก็เกิน 7 ล้าน ETH เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยโปรโตคอล 3 เจ้าแรกเนี่ยก็ได้ครองส่วนแบ่งการตลาดไปแล้วกว่า 95% ค่ะโดย Lido เนี่ยที่เป็นโปรโตคอลที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็ได้ครองส่วนแบ่งการตลาดไปแล้วมากกว่า 70% ค่ะโดยมี Ethereum นะคะจำนวนมากกว่า 5 ล้าน ETH นะคะหรือคิดเป็นมูลค่ากว่า 8.7 พันล้านดอลลาร์นะคะที่ถูกล็อกเอาไว้ค่ะลำดับต่อมาก็จะเป็น Coinbase นะคะที่มี Ethereum ที่ถูกล็อกไว้ 1.1 ล้าน ETH ค่ะแล้วก็อันดับที่ 3 ก็จะเป็นDeFi Protocol อย่าง Rocket Pool นะคะแล้วก็ Frax Ether นะคะที่มีจำนวน Ethereum ที่ถูกล็อกไว้กว่า 500,000 ETH ค่ะซึ่งจำนวน ตัว Ethereum เนี่ยที่ถูกล็อกไว้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะเนื่องจากนักพัฒนาค่ะเขาได้มีการประกาศว่าจะอนุญาตให้ถอน Ethereum ที่ถูก stake ไว้ในการอัปเกรดเซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะซึ่งถึงแม้ว่าตัวเหรียญ Ethereum เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีอุปสรรคมาตั้งแต่การอัปเกรดแรกๆเนาะแต่ว่าเมื่อเทียบกับช่วงต้นปี
อืม
ราคาของ Ethereum เนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นมากว่า 42% แล้ว แล้วก็มีการฟื้นตัวในช่วงที่มีการประกาศข่าวนี้ออกไปด้วยกว่า 11.8% นั่นเองค่ะ
ครับก็มาต่อกันที่ข่าวที่ Ethereum เซี่ยงไฮ้เลยนะครับก็คือทางด้าน Ethereum นะครับได้มีการอัปเกรด Ethereum Shapella นะครับซึ่งจะมีกำหนดการในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ครับผม โดยทางด้านทีมเบโกนะครับผู้พัฒนาหลักของ Ethereum นะครับประกาศว่าการอัปเกรด Shapella นะครับจะมีกำหนดการในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับโดยการอัปเกรดเครือข่าย Shapella นะครับจะเกิดขึ้นบนเครือข่าย Sepolia นะครับที่ Epoch 56832 ครับผม ก็ทางเซี่ยงไฮ้และเชเปล่านะครับคือชื่อของ Hard Fork ของ Ethereum นะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับโดยเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นชื่อของ Fork นะครับในฝั่งของ Client ของ Execution Layer ครับผมส่วนทางด้านเชเปล่านะครับเป็นชื่ออัปเกรดฝั่ง Client ของทาง Consensus Layer ครับ ซึ่งการอัปเกรดที่จะเกิดขึ้นนะครับจะทำให้ Validator นะครับสามารถถอน Ethers นะครับที่ stake ไว้ออกจากทาง Beacon Chain นะครับไปยัง Execution Layers ได้ครับผมยิ่งไปกว่านั้นนะครับการอัปเกรดนะครับจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งใน Layers Execution นะครับแล้วก็ Consensus นะครับเพื่อเพิ่มคุณสมบัติใหม่ๆและทำให้มันเป็นการอัปเกรดที่สำคัญหลังจาก The Merge เลยครับผม
ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วเนาะจนถึงช่วงปีนี้ ทั้งเหรียญ Cardano แล้วก็ตัวเหรียญ
อืม
Ethereum เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่มีการอัปเกรดอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเองเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามต่อแล้วว่าปีนี้เขาจะมีการอัปเกรดอะไรที่แบบเจ๋งๆหรือว่าสำคัญสำคัญอีก
อืม ครับ ครับผม
เรามาต่อที่ข่าวต่อไปนะคะกับเหรียญ XRP ค่ะที่ทาง XRP Ledger นะคะและ Ripple X ค่ะเขาก็เตรียมสร้างในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อเสนอบริการ Cross Chain Bridge นะคะที่เป็นสะพานเชื่อมต่อในการทำธุรกรรมบนเครือข่ายบล็อกเชนค่ะซึ่งนักพัฒนาเนี่ยก็ได้มีการเสนอข้อเสนอเพิ่มนะคะซึ่งคือข้อเสนอ XRPL Standard ค่ะซึ่ง XRPL Standard เนี่ยก็จะเป็น guideline สำหรับนักพัฒนานะคะในการสร้างแอปพลิเคชันบนบล็อกเชนค่ะเพื่อสร้างในเรื่องของความสอดคล้องให้กระจายทั่วทั้งเครือข่าย XRP นั่นเองค่ะโดยจะมีการเสนอให้โทเค็นจากบล็อกเชนนะคะสามารถนำไปล็อกไว้ได้ใน
อืม
Smart Contract นะคะบน XRP Ledger ค่ะแล้วก็จะมีการออกโทเค็นในจำนวนที่เท่ากันในอีกบล็อกเชนหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการผลักดันในเรื่องของการใช้งาน XRP Ledger นั่นเองค่ะซึ่งถ้าแผนตรงนี้ที่เขาวางไว้เนี่ยสามารถดำเนินการไปได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะตรงนี้ก็
อืม
จะสร้างให้เกิดการเคลื่อนย้ายโทเค็นที่มีความปลอดภัยนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ทางนี้เนี่ยทางนักพัฒนาก็ชี้แจงว่าในเบื้องต้นก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่อาจจะแพงขึ้นหรือว่าการทำธุรกรรมเนี่ยอาจจะมีความล้มเหลวนิดหน่อยซึ่งตรงนี้เนี่ยเกิดจากในเรื่องของความซับซ้อนบนเครือข่ายที่มีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ ครับก็ต้องมารอการอัปเดตกันนะครับผมคราวนี้ก็มาต่อกันที่ข่าวบ้านเราบ้างนะครับผมก็ทาง JTS นะครับก็ได้มีการประกาศนะครับยุติการทำธุรกิจเหมืองบิตคอยน์ชั่วคราวนะครับเหตุต้นทุนค่าไฟพุ่งครับผมเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางสื่อข่าวกรุงเทพธุรกิจนะครับรายงานว่าผลดำเนินงานปี 2565 ของ Jasmine นะครับหรือ JTS นะครับมียอดขาดทุนสุทธิที่ 105.65 ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับปี 2564 นะครับที่มีกำไรประมาณ 221 ล้านบาทนะครับโดยมีสาเหตุนะครับมาจากค่าไฟฟ้านะครับที่พุ่งขึ้นนะครับจนทำให้ต้นทุนเหมืองบิตคอยน์นะครับเพิ่มสูงขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับผมดังนั้นนะครับบริษัท JTS นะครับจึงมีการพิจารณานะครับที่จะย้ายฐานการขุดบิตคอยน์ไปยังประเทศที่มีศักยภาพครับผม ก็ซึ่งบริษัทนะครับก็อยู่ระหว่างการเจรจากับพันธมิตรนะครับเพื่อยกระดับนะครับการให้บริการนะครับ AI Platform Service นะครับ Cloud Data Warehouse นะครับ Industry IoT นะครับ Serverless Application Center นะครับ Enterprise Application นะครับจากความร่วมมือนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับกลุ่มบริษัท JTS ในการจัดหาโซลูชันนะครับแล้วก็สนับสนุนที่เป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับลูกค้าครับ การขยาย Data Center นะครับและการจับมือเป็นพันธมิตรกับผู้ให้บริการคลาวด์ระดับโลกนะครับจะทำให้ความสามารถนะครับตอบโจทย์นะครับความต้องการทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วให้กับลูกค้าได้อย่างดียิ่งขึ้นครับส่วนการย้ายเหมืองขุดนะครับบิตคอยน์จำนวน 3,500 เครื่องนะครับคิดเป็นกำลังขุดประมาณ 423,000 เทราแฮชนะครับ per second นะครับจากประเทศไทยไปยังประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์นะครับเพื่อลดปัญหาต้นทุนค่าไฟครับด้วยความสามารถของกำลังการขุดนี้นะครับจะทำให้ได้บิตคอยน์นะครับคิดเป็นจำนวน500บิตนะครับต่อปีนะครับ ต้นทุนต่อเหรียญจะถูกลงนะครับรวมถึงการพัฒนา Bitcoin and Lightning Platform นะครับที่สามารถแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและการสร้างนวัตกรรมทางด้าน FinTech นะครับและยกระดับธุรกิจไปสู่ระดับ global scale ด้วยครับผม
ค่ะมาปิดท้ายกันที่ CBDC บ้านเราดีกว่านะคะ
อืม
โดยธปท.เนี่ยเขาก็กำลังเดินหน้าเข้าสู่เฟส 2 นะคะ เตรียมทดสอบโปรเจกต์ mBridge นะคะ ที่ทำธุรกรรมระหว่างประเทศด้วย CBDC ค่ะ ซึ่ง mBridge เนี่ยก็ย่อมาจาก Multiple Central Bank Digital Currency Bridge นะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ต่อยอดมาจากตัวโปรเจกต์อินทนนท์ Lion Rock ที่เขาได้มีการเริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงปี
อืม
2564 นะคะ
ครับ
โดยการทดสอบโปรเจกต์ mBridge เนี่ยก็ได้เกิดขึ้นไปเมื่อช่วงวันที่ 15 สิงหานะคะ ถึง 23 กันยาเมื่อปีที่แล้วค่ะ ซึ่งการทดสอบตรงนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมการทำธุรกรรม 3 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1 การออกเหรียญ CBDC และการแลกคืนเหรียญ CBDC ค่ะ 2 การโอนเหรียญ CBDC ระหว่างประเทศนะคะ ผ่านธนาคารพาณิชย์ค่ะ 3 การแลกเปลี่ยน CBDC 2 สกุลระหว่างธนาคารพาณิชย์นะคะ ซึ่งจากผลการทดสอบค่ะ ก็พบว่าการทำธุรกรรมบนระบบ mBridge นะคะ ด้วย CBDC เนี่ยก็สามารถเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพการโอนเงินนะคะ ระหว่างประเทศได้เทียบเท่ากับระบบในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็ยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆที่จากการทดสอบเนี่ยได้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือ 1 ลดระยะเวลาการโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ จะเหลือเพียงแค่ไม่กี่วินาทีค่ะ จากเดิมที่เฉลี่ยอยู่ที่ 3-5 วันค่ะ 2 นะคะ ลดต้นทุนธุรกรรมการโอนค่ะ 3 ลดความเสี่ยงด้านการชำระดุลนะคะ 4 เอื้อต่อการใช้เงินสกุลท้องถิ่นในการชำระเงินระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งในเฟสต่อไปนะคะ โปรเจกต์ mBridge เนี่ยก็จะมุ่งเน้นในการนำเทคโนโลยีค่ะมาใช้พัฒนาระบบนะคะ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆค่ะ ให้สามารถรองรับการทำธุรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมทั้งจะคำนึงถึงระเบียบกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องสำหรับการทำธุรกรรมในเรื่องของการโอนเงินระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนำมาอัปเดตเนาะ แล้วก็ต้องติดตามต่อไปว่าโปรเจกต์ CBDC เนี่ย
อืม
จะมีมาให้เราใช้หรือว่าได้ทดลองใช้เมื่อไหร่
ครับผมก็สำหรับเดือนนี้ข่าวก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับรวมถึงราคาทางด้านคริปโตที่ก็
เริ่มเป็นบวกมากขึ้นละเริ่มดีหน่อย
ใช่เริ่มเป็นบวกมากขึ้นแล้วสำหรับเดือนหน้านะครับจะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมติดตามได้ที่รายการนะครับ CRYPTO Monthly Report โดยบล.Trinity ครับผม
ค่ะ ได้ที่ Facebook Trinity Security Group ค่ะ หรือว่า YouTube Trinity Security ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ